พอเรากลัวสิ่งนี้เนี่ยแน่นอนเราดูข่าว เราฟังสิ่งที่แพทย์หรือว่าใครก็แล้วแต่สอนให้กับเราด้วยการล้างมือและการป้องกันอะไรต่างๆ แต่ท่านนบีได้สอนเราแล้วว่า หากใครก็แล้วแต่ที่ต้องการต้องการให้อัลลอฮฺตะอาลาคุ้มครองเขาตั้งแต่ตอนเช้าจนกระทั่งถึงเย็น แล้วก็ตอนเย็นจนกระทั่งถึงตอนเช้าวันรุ่นครึ่ง แน่นอนท่านนบีได้สอนให้กับเราว่า ท่านนบีบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่อ่านโดอานี้เนี่ยสามครั้งในทุกๆเช้าอัลลอฮฺตะอาลาจะคุ้มครองเขาอัลลอฮฺตะอาลาจะดูแลเขา นั่นก็คือโดอาบิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎวะลาฟิสสมะวะฮุวัสซะมีอุลอาลีม Baca tiga kali. อ่านสามครั้งทุกๆเช้า หลังละหมาดซุบฮีเนี่ยหลังซุบฮ์แล้วก็ก่อนที่จะถึงเวลาซุฮรี ช่วงเวลานั้นแหละ เวลาที่เราอ่านโดอานี้บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎวะลาฟิสสมะวะฮุวัสซะมีอุลอาลีมเราอ่านกี่ครั้งสามครั้ง พอหลังอัสรีเราก็อ่านอีกสามครั้ง แน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาจะคุ้มครองเราอัลลอฮฺตะอาลาจะดูแลเราอัลลอฮฺตะอาลาnak jagakan kita daripada fitnah dan juga bala-bala yang menimpa ke atas dunia di hari ini. Tapi nak kita baca, jangan kita takut saja keluar keluar keluar. Nah, ไปที่นู่นไปที่นี่กลัวแต่ไม่ได้อ่านโดอาโดอานี่nakป้องกันdiri kita.